อ่ะทุกอย่างคุยกัน ออกมาแล้วนะครับผ่านบัวขาวอยู่ฝั่งน้ำเงิน คำฝ้ายหัวเมืองอยู่ฝั่งแดง ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าน้ำจากกระชุยกระจาย เอาละกุ้งหอยปูปลาต้องหลบไปก่อนเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสำคัญ เที่ยวรอบรองชนะเลิศเชียร์กันเต็มที่ระหว่างพี่น้องบ้านบัวหุ่งกับพี่น้องบ้านห้วยเป็นพี่น้องเองเอาละครับเราไม่ใช่ครับที่ไหนค่อยที่ท่าใสก็ไม่ได้นะครับการแข่งเรือมันแข่งพายมันแข่งกันได้แต่ถ้าว่าแข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้มาเต็มที่นะครับมากันเต็มที่ผ่านบัวขาวก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยมาเต็มที่ไปนะครับผ่านบัวขาวแล้วก็ฝ่ายหัวเมืองก็ไม่ถอยไม่อดให้เลยนะครับกดกันเต็มที่นะครับฝ่ายหัวเมืองอัดมาเต็มที่ผ่านบัวขาวกดแล้วกดแล้วเป็นยังไงคำฝ้ายหัวเมืองต้องดูกันดีๆนะครับตาดีได้ตาได้เสียเอาเลยครับมาเต็มที่ระหว่างผ่านบัวขาวอยู่ฝั่งน้ำเงินมาดูซิว่าทางฝ้ายหัวเมืองฝั่งแดงจะได้หรือไม่ได้ต้านอยู่หรือไม่อยู่นะครับเรือคู่นี้มันต้านกันมาตลอดเอาเลยครับพี่น้องครับชมเชียร์ชมเชียร์เอาเลยครับบึ้ดกันมาเรื่อยๆเต็มที่ผ่านบัวขาวเต็มที่ฝ่ายหัวเมืองฝ่ายหัวเมืองคิดจะจี้ใครไม่คิดจะหนีใครไม่คิดจะหนีฝ่ายหัวเมืองคิดจะหนีหนีไม่ออกแต่ไม่ถูกผ่านบัวขาวตีลงไปแล้วผ่านบัวขาวตีลงไปแล้วทันไม่ทันเป็นยังไงฝ่ายหัวเมืองไอ้ลงข้อแล้วไอ้ลงข้อแล้วอัดแล้วอัดแล้วผ่านบัวขาวดึงผ่านบัวขาวดึงฝ่ายหัวเมืองตีฝ่ายหัวเมืองตีทันไม่ทันทันไม่ทัน
โอ้โห
ฟังจากกรรมการ
ผลการแข่งขันเรือคู่ที่ 19 ประเภทถ้วยกอ เที่ยวแรกล่องน้ำแดง คำฝ้ายหัวเมือง พบเรือ ร่องน้ำน้ำเงินผ่านบัวขาว ผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือผ่านบัวขาวในร่องน้ำน้ำเงินครับ